นี่จ้าก็เป็นเห็ดเอ แรดำที่ว่าเอยตากแห้งแล้วนะนี่แห้งแล้ว แห้งแล้วทั้งสามถาด อันนี้ก็แห้งแล้วจ้ะนี่ เอยก็จะเก็บใส่ถุงนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้มยำไก่กินจ้ะวันนี้ กับเห็ดที่ เห็ดเอออันนี้ไอเห็ดถั่วที่ได้มาจ้ะ นี่จ้ะก็ใส่ ใบมะกรูดใส่ข่าใส่ตะไคร้เอาลืมใส่หอมเดี๋ยวใส่หอม <laughs> ขี้เกียจใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าไงอันนี้เร็วดีหิว <laughs> กลับมาจากหาเห็ด ใช้หม้อนั้นหุงค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวเอ้ยจะใส่ หอมนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดที่เอ้ยล้างแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมาหั่นใส่นะคะ <laughs> อุ้ยเอ้ยไม่กินเห็ด ไม่รู้จะกินได้ไหมแต่ว่าก็แบ่งอะจ้ะ กินไม่หมดก็เดี๋ยว ไอ้แบ่งใส่ถ้วยเอาแล้วกินไม่หมดก็ ไม่ใช่กินไม่หมด จะแบ่งไปให้น้องจ้ะ เอ้ยก็แบ่งใส่ถ้วยของเอ้ยเองเนาะจ้ะเราเอ้ยไม่กินเห็ด มาดูกันใส่เห็ดลงไปแล้วนะจ๊ะ กำลังเร่งไฟแล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะจ๊ะเอ้ยจะใส่พริกในถ้วยนะจ๊ะใส่พริกในถ้วยแล้วก็อะไรนะมะนาวในถ้วยมาปรุงข้างนอกจ้ะเพราะว่ามะนาวใส่ลงไปเนี่ยใส่ลงไปเลยเนี่ยมันจะแบบ รสชาติมันจะไม่สดชื่นอะถ้าเรามาใส่ข้างนอกเนาะในถ้วยมันจะสดชื่น มีไข่ทอดเสริมแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ ว่าจะเอาแค่เกียมๆนะจ๊ะเล่นจะไหม้นะไข่ นี่อันนี้ใส่มานานแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวก็จะตักต้มยำใส่จ้ะ นี่จ๋าทำกินแบบง่ายๆเนาะ มีอะไรก็ใส่ไปไม่ได้ยากเย็นอะไร ทำแบบง่ายๆจ้ะ ทำแบบง่ายๆเอานะคะนี่จ้ะก็คงจะไม่แบ่งจะไม่ให้น้องจ้ะเพราะว่ามันมีน้อยเนาะ เอาไว้กินเองนี่แหละ เลือกเห็ดออกเอาแล้วกันนี่จ้ะเดี๋ยวไปกินกันเลย จ้า นี่นี่ มากินด้วยกันนะจ๊ะ หิวแล้ว เอาช้อนนี่แหละเพราะว่าไม่มีใครกินด้วยเราจะกินอยู่คนเดียวเนาะ อืม อร่อยเลย มือเลย กินสักน้อยแล้วก็จะปิดนะคะ อืม กินกันต่อจ้า มากินด้วยกันมากินด้วยกันจ้า อืม สบายสบายขออนุญาตนะคะ หนาวนี่ในบ้าน อืม หิวจัด อืมเห็ดหั่นเห็ดซะเล็กเกิน จะลองชิมดูนะ ไม่เคยกินสักที อืม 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 มันเห็ดฟางจริงด้วย เขาบอกว่าเนี่ย บอกว่ามันเหมือนเห็ดฟางนะจ๊ะ มามากินด้วยกันค่ะ แซ่บหลาย ไก่ อืม อืม เนาะจะได้เห็นแล้วเนาะกับข้าว เดี๋ยวเอ้ยขออนุญาตกินก่อนนะคะ ขออนุญาตแล้วก็ขอโทษด้วยที่ต้องปิด <laughs> เพราะว่าขออนุญาตกินก่อนค่ะ คลิปนี้เอ้ยขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอ้ยนะจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็ง ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอย่าไข้นะจ๊ะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ